สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ บิ๊กแมพ รีวิว จะพาเพื่อนๆไปตะลุยเมืองเชียงคาน จังหวัดเลย เฮ้ เมืองพหุวัฒนธรรมที่เก่าแก่มากกว่า หนึ่งร้อย ปีครับ สองสายใยไทยลาว ริมฝั่งแม่น้ำโขง ตามมาโลดเด้อพี่น้อง <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ บิ๊กแมพ รีวิว จะพาเพื่อนๆไปชิมอาหารพื้นบ้าน สไตล์อาหารอีสานวาไรตี้กันสักหน่อยครับ <laughs> มีให้เลือกมากมายหลากหลายเมนูครับ อาหารอร่อย รสชาติสั่งได้ ทำเลติดถนนที่จอดรถครบครัน เชิญทุกท่านพบกับตำดีมีหม้อเมืองเชียงคาน จังหวัดเลย ได้เลยจ้า เป็นร้านอาหารสไตล์พื้นบ้านอีสานครับ อาทิเช่น ส้มตำน้ำปลาร้าข้นๆ สดสะอาด มีกันหลายตำด้วยนะครับ ยำต่างๆ จี๊ดจ๊าดสะใจ เล้ง ต้มแซ่บสดโร่งคอ หรือจะเป็นเมนูชาบูก็มีให้เลือกนะครับ นอกจากที่กล่าวมานี้ ยังมีเมนูที่รอคุณผู้ชมไปยนโฉมที่มากกว่า หนึ่งร้อย เมนู เยอะมากฮะ ร้านตั้งอยู่ที่ถนน สองศูนย์หนึ่ง ฝั่งขาออกจากเมืองเชียงคาน ห่างจากถนนคนเดินเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นครับ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา ห้าโมงเช้ายาวๆไปจนถึง สามทุ่ม สนใจสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม หก เก้า หก แล้วมาแซบนัวด้วยกันเด้อครับเด้อ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรีวิวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจดีให้กับพวกเราทีมงาน บิ๊กแมพ รีวิว ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้า ตอนนี้ขออนุญาตไปแซบนัวกันก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บิ๊กแมพรีวิว